เขาบอกว่าโอ้พี่ผมแย่แล้วนะเพราะตอนนี้คือน้ำหนักผมมันลดเป็นตั้ง 30-40 โลเลย แบบว่าแฮะแบบว่าหนังติดกระดูกเลยครับแล้วก็น้ำตาลเนี่ย400-500ก็ขึ้นตาแล้วคือตาก็พร่าแล้ว แล้วก็เจ็บไตอีกต่างหากเขาบอกว่าลูกโดนไตไม่ได้คือเจ็บมากอะไรต่างๆเนี่ยงานก็ไม่ได้ทำออกจากงานอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยบอกโอ้โหเอ้ยยังไงนะพอดีผมได้ยินเขาพูดเรื่องนี้อยู่
ใช่
ผมก็เลยบอกว่างั้นสมพงษ์เดี๋ยวจะส่งไป ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วพี่ก็ส่งไปให้เขา
ผมก็ส่งไปให้เขา
แล้วเขากินไหม
แล้วเขาก็กินเรียบร้อยอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
คือตอนส่งไปเราคิดไม่ถึงเนอะพี่อุ๊ดไม่คิดว่าจะช่วยอะไรได้นะคะ
ครับ ไม่คิดว่าจะผมไม่คิดว่าจะช่วยอะไรมากก็ลองดูอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นไงพี่
หลังจากนั้นเดือนกว่าๆเขาโทรมาหาผมบอกโอ้โหพี่ขอบคุณพี่มากเลยพี่ช่วยชีวิตผมมากเลยฮะช่วยชีวิตยังไงเหรอก็บอกว่าตอนนี้ผมกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วอ่ะ
อืม อ๋
คือเดือนกว่าๆ
โอ้
อ
เนี่ยคือแบบโอ้โหแบบ
คือตอนนั้นเนี่ยนะพี่สมพงษ์เนี่ยมองเราสองคนเป็นเทวดาค่ะ
งงมาก ใช่ใช่ฮะ
อืม
คือเราก็ไม่ได้แบบอยากจะสร้างบุญคุณกับใครเนี่ยพี่สมพงษ์คนนี้คือแบบเนี่ยกลับมาน้ำหนักขึ้นใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนคนปกติได้ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้สอนรู้สึกว่าแพทย์แผนปัจจุบันก็ต้องหาไปนะคะ
ครับ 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 ใช่
อืม
ดูแลสุขภาพควบคุมอาหารการกินแต่สอนเชื่อจากใจตัวเองจากประสบการณ์ที่สอนให้หลายๆคนรอบตัวลองสอนเชื่อว่าเครื่องดื่มแบบนี้ที่เป็นสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีประโยชน์ทุกวันเนี่ยพี่เหมือนให้เป็นเครื่องดื่มประจำบ้าน
ครับ
ค่ะ
เพราะลูกๆเนี่ยเริ่มดื่มแอลกอฮอล์
อืม
เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทั้งผู้ใหญ่คุณแม่พี่ทั้งตับทั้งสมองนะคะเหมาะกับสามีกินแป้งเยอะมากกินข้าวทีเป็นชามโบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา
<laughs> แล้วก็ลูกๆที่เริ่มโตขึ้นแล้วเขากินขนมกินพวกอาหารขยะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆนะพี่ถือว่าตัวเนี้ยเป็นเหมือนอาวุธน่ะที่พี่เป็นเครื่องดื่มประจำบ้านดื่มแทนน้ำง่ายมากนะคะคือตอนนี้เนี่ยเขาชงมาแบบไม่ต้องต้มยาหม้อ
ค่ะ
คืออยู่ในรูปซองชงเหมือนชาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราชงเป็นชาแล้วก็ดื่มแทนน้ำเปล่าทุกวัน
อา
แต่ทริคเคล็ดลับนิดนึงที่จะให้ได้ผลนะคะอันนี้สำคัญมากคือต้องชงในน้ำร้อนจัดเพราะสมุนไพรต้องชงในน้ำเดือดฤทธิ์ถึงจะออกมาถึงจะดึงออกมาได้เต็มที่
อา
อุ่นไม่ได้
ไม่ได้คือชงในน้ำร้อนเดือดค่ะน้ำร้อนเดือดแล้วก็ถ้าใครที่ระดับน้ำตาลปกติถึง180เนี่ย
น้ำอุณหภูมิห้องไม่ได้ต้องน้ำร้อน
1-2 ซองเอาอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าใครระดับน้ำตาลเกิน180ขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องชงเข้มข้น
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้โทรสอบถามกันได้เลยว่า
แม่